วันนี้พาเด็กๆมาที่ดอยตุงนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะพาเด็กๆมาเล่นวงล้อพาเพลินค่ะ ตั๋วเข้าชมนะคะ สวยมากเลยค่ะ เด็กเข้าฟรีนะคะ เด็กสูงไม่เกิน120ค่ะ
หนึ่งสองสาม
แจ็คพอตแจ็คพอต
เอา ลักกี้
เข้าไปได้แล้วแก๊งเลยไปรับของค่ะ ไปรับของค่ะ
เมื่อกี้ใครได้เซตเอจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
สอดค่ะสอดเข้าไปในบล็อกค่ะ3คนเสร็จแล้วก็ปั๊มค่ะ การปั๊มนะคะ มันยังไม่ออกนะให้เรามาวางให้ตรงช่องแล้วเราก็กดแรงๆนะคะ วางให้ตรงก่อนนะคะ ใช่อ่ะสีนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ราเชนข้างสีแดงค่ะ
อันนี้ครับ
โอเค เอาออกมาเลยครับลูก ว้าว สวยมากค่ะ
ของรางวัลจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ชิดมาขยับมาโอเค คุณเพชร โอเค
มารับใบกำกับภาษีก่อนกลับนะคะ ใบเสร็จออกใบกำกับภาษีได้ด้วยค่ะ กลับแล้วค่ะ ตลาดชุมชนนะคะ ของเชียงรายนะคะ ก่อนกลับแวะซื้อน้ำผึ้งป่านะคะ
ให้เห็นค่ะ อ๋อมีจุดเดียว